ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนนะครับก็ มีคำถามนะครับก็ถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับว่า ที่ดินที่ตกหล่นอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน นะครับปฏิรูปที่ดินคืออะไรก็คือตกหล่นอยู่ในเขตของสปก.นั่นแหละครับ นะครับคำถามก็คือจะมีการเดินสำรวจหรือเปล่า นะครับเจ้าหน้าที่โครงการรัฐจะออกมาเดินสำรวจหรือไม่นะครับ นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะก็เอาแบบอีสานบ้านๆเรานี่แหละ เราไปเข้าเนื้อหากันได้เลยนะครับ ที่ดินสปก.เนี่ย ต้นกำเนิดมันมาจากที่ดินที่ เป็นป่าไม้เสื่อมโทรมอันนี้ก็หลายๆท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วนะแล้วก็รัฐได้มา แบ่งสรรปันส่วนจัดให้ กับสปก.จังหวัดเป็นผู้จัดนะครับมอบให้สปก.จังหวัดเป็นผู้จัดเป็นผู้ดำเนินการต่างๆนะครับทีนี้ เผอิญมันมีเจ้าที่ดินภบทห้าหรือที่ดินมือเปล่า นะครับอยู่ใน ที่ดินที่ปฏิรูปที่ดิน เขาเรียกว่ามันตกหล่นนั่นแหละครับ แล้วพอเราไปแจ้งโครงการบอกดิน นะครับพอแจ้งโครงการบอกดินแล้ว ก็ปรากฏว่ามีคำถามเกิดขึ้น นะครับเพราะบอกดินเขาก็แจ้งอยู่แล้ว ในวันที่เราแจ้งไปเขาก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่ของรัฐใช่ไหมครับ เป็นพื้นที่ของสปก.ดูแลอยู่ แต่เขาก็คงไม่ได้บอกนะครับว่าสปก.ดูแลอยู่เป็นอยู่ในหน่วยงานของรัฐ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะออกไปเดินสำรวจเนี่ยมันเดินสำรวจ ได้นะครับแต่เขาไม่ทำ ฟังชัดๆนะครับ ที่ดินที่ตกหล่นอยู่ในเขตของการปฏิรูปที่ดิน หรือสปก.เขาไม่เดินสำรวจนะครับ ฟังชัดๆพอเดินไปมันก็ออกโฉนดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณที่จะใช้ในการเดินสำรวจเขาต้องการความชัดเจนนะครับจนถึงปีเจ็ดสิบ พี่น้องประชาชนหรือเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายที่ฟังอยู่นะครับใครที่ มีพื้นที่ตกหล่นอยู่ในเขตสปก.หรือการปฏิรูปที่ดินนั่นเอง ไม่ได้เดินสำรวจนะครับ เพราะเขาไม่เข้าไปแน่นอนทางกรมที่ดินนะครับหรือส่วนกลางเขาไม่เข้าไปแน่นอนนะครับ นะ เข้าไปมันก็ออกโฉนดให้ไม่ได้โอเคเรื่องนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ อ่าแล้วถ้าเรา มีพื้นที่ดินตกหล่น อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินในสปก.ล่ะ แต่ มีสคหนึ่งสคสองสคสาม อันนี้มีลุ้นนะครับ สคสองสคสามเนี่ยมีลุ้นแต่สคหนึ่งนี่น่าจะลุ้นขึ้นนะครับ เพราะว่าสคเนี่ยออกมาตั้ง นานแล้วมั้งครับ ผมไม่แน่ใจ ปี สองสี่เก้าเจ็ดหรือไงนะครับที่มีประกาศ นะให้ไปขึ้นสคในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ประมาณนี้นะครับแต่ปฏิรูปที่ดินมันปีสองพันห้าร้อยสิบแปด ประมาณนี้นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับอย่าอย่าว่าผมนะผมพูดตัวเลขผิด แต่ประมาณนี้ครับยังไงสคมาก่อนแน่นอนครับหากคุณพิสูจน์ได้ นะหากคุณพิสูจน์ได้ คุณมีพื้นที่ที่ดินสค ซึ่งอยู่ในเขตปฏิรูปแสดงว่าเราก็มีราศีดีกว่ามาก่อนย่อมชนะ นะครับแต่ถ้ามาหลังๆนะ ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่สามารถยกอายุความขึ้นต่อสู้กับแผ่นดิน นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่มีพื้นที่ดินตกหล่นในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับถ้ามีสคพอจะคุยกันได้แต่ถ้าคุณไม่มีสคเลย คุณไปขอขึ้นสปกเถอะครับ นะครับคุณไปขอขึ้นสปกจังหวัดนั้นๆที่เขาดูแลอยู่ นะถึงมันอาจจะไม่เป็นโฉนงโฉนด ไม่เป็นกรรมสิทธิ์อะไรแต่อย่างน้อยก็เป็นที่รัฐให้การรับรอง ไม่เหมือนภบทห้าหรือที่ดินมือเปล่าที่อยู่ กันเกลื่อนกลาดแล้วก็ไม่มีการรับรองนะครับ เอาไป จำนำจำนองอะไรก็ไม่ได้พูดตามหลักกันตามความเป็นจริงฟังชัดๆจำนำจำนองไม่ได้ในเรื่องของสถาบันการเงิน ยกเว้นว่าคุณจะเอาไปให้กับนายดอกนายทุนที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเขาจะเอาหรือเปล่าเอาก็ดอก แพงหูฉีกเลย ใช่ไหมครับ นายทุนก็โดนฟ้องกันหลายคนนะครับเอาแล้วไม่เข้ามาทำประโยชน์ก็โดนแย่งปรปักษ์อยู่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำ อ่ะทีนี้การที่เราจะ ถือครอง เอ่อสิทธิ์ ในที่ดินเนี่ยผมจะพูดถึงการครองสิทธิ์แล้วนะ ของภบทห้าเนี่ยให้ท่านทำกินทำประโยชน์ไปเถอะครับ หลายคนยังงงว่าเมื่อกี้พูด <laughs> สปกค้างไว้อยู่ครับสปกมันจำนำจำนองได้ที่ การเกษตรครับ สหกรณ์การเกษตรครับหรือธกสนั่นแหละครับผมพูดให้แค่นี้แหละ บางที่นะครับบางพื้นที่จำนำจำนองได้นะครับเพราะเขาเป็นพันธมิตรกันอยู่นะครับเป็นโคโคกันอยู่นะ บางที่เขาก็รอนะครับว่าสปกไม่ชัดเจนก็ยังไม่รับนะครับ อันนี้ก็ไปหากันเอาเองนะครับว่าในพื้นที่ของท่านเขารับจำนำจำนองหรือเปล่าแต่เขาโคกันอยู่นะครับ ก็เหมือนกับสทกนั่นแหละครับ หลายคนบอกสทกมันจำนำจำนองได้เหรอกับธกสคุณก็ลองไปถามสปกเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับไปถามธกสดู นะ ลองถามดูครับไม่เสียหายหรอกเขาไม่จับคุณหรอกคุณไปถามดูเนี่ยพี่ผมมีที่สทกน่ะซึ่งมันอยู่ในเขตของป่าไม้น่ะ จำนำจำนองได้ไหม นะครับถ้าเขาบอกไม่ได้ก็ไม่ต้องจำนำจำนองถ้าบอกได้ก็ดีไปแต่เท่าที่รู้มาเขาโคกันอยู่เหมือนกับสปกครับ แต่มันต่างกันคนละกิริยาบถเลยนะครับ ระหว่างสปกกับสทกสทกอยากจะฟังก็ไปฟังคลิปเก่าๆของผมผมลงไปเมื่ออาทิตย์ก่อนๆประมาณนี้นะครับ นะทีนี้ พอมาถึงภบทห้าเนี่ยเป็นปัญหากันเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะตกหล่นในเขตปฏิรูป นะครับหรือตกหล่นในโครงการเดินสำรวจ โครงการเดินสำรวจเนี่ยมันก็แค่ แจ้งพิกัดตำแหน่งที่ดินว่าในประเทศไทย มันมีมากน้อยขนาดไหนที่ดินที่ไม่มีโฉนด หรือมันเป็นที่ดินของรัฐแล้วประชาชนเข้าไปทำกินอยู่เนี่ยมากน้อยแค่ไหน เขาจะได้บริหารถูกนะครับส่วนกลางจะได้จัดสรรปันส่วนบริหารถูกว่าจะให้หน่วยงานไหนรับผิดชอบถ้าเกิดมันอยู่ในหน่วยงานของ กรมป่าไม้กรมป่าไม้ก็รับผิดชอบสปกก็รับผิดชอบนะครับป่าสงวนก็รับผิดชอบ อยู่ในหน่วยงานไหนอ่ะ นะครับ หน่วยงานนั้นอยู่ในหน่วยงานของกรมชลประทานก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าไม่ได้อยู่ในที่ผมเอ่ยมานะครับอยู่เปล่าๆเลยก็มีเยอะแยะมากมายก็สำนักงานที่ดินก็รับผิดชอบไป นะครับก็สามารถเดินสำรวจได้แต่นอกนั้นเดินสำรวจไม่ได้ต้องอาศัยคทช.อ่า บิดาแห่งการจัดที่ดิน นะครับคทช.ก็ ผมไม่แน่ใจนะปัจจุบันนี้ยังเอาเข้า ธกส.ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับตรงนี้เพราะ สมัยก่อนเคย มีนะครับว่าจะ เอาเข้าให้ได้นะครับเพื่อจะได้ให้เหมือนกับสปก.นะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นที่ดินของรัฐที่ให้การรับรอง นะแต่ปัจจุบันนี้ ไม่แน่ใจนะครับโอเคผ่านไปก่อนนะเรื่องนี้ นะสรุป ท่านที่ดินตกสำรวจนะครับหากท่านมั่นใจ ว่าอยู่ในสปก.น่ะท่านถือสคอยู่ท่านขอออกเฉพาะรายก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอโครงการ นะครับ แต่ถ้าท่านมาทีหลัง ท่านไปขอขึ้นเป็นสปก.เถอะครับ นะไปที่สำนักงานจังหวัดนะ ก็ขอเลยนะ <laughs> ผมมีที่นี้ขอขึ้นเป็นสปก.หรือถ้าไม่อยากขึ้นท่านก็อยู่เฉยๆไม่ต้องขึ้นสปก.นะครับ ก็ทำกินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ที่ดินตกหล่นโครงการเดินสำรวจใช่ไหมครับ ไปยื่นเข้าส่วนกลางหรือโครงการรักดินก็ได้ นะครับบอกตำแหน่งพิกัดแจ้งไปนะครับเพื่อให้เขาเอาไปเข้าร่วม โครงการเดินสำรวจนะครับจะมีการชงขึ้นไป นะครับ เขาจะได้รู้นะครับว่าที่ดินของเราอยู่ตรงไหนจะเข้าข่ายการเดินสำรวจหรือไม่นะครับก็สามารถทำได้นะครับ เข้าไปที่ โครงการรักดินก็ได้นะครับทุกจังหวัดมี นะครับไปที่ส่วนกลางนะครับไปยื่นนะครับ ยื่นเจตความจำนงนะครับว่า เราเป็นที่ดินตกหล่นนะโครงการเดินสำรวจเฟสสามไม่ทันเฟสหนึ่งเฟสสองไม่ทันนะครับ จะรอเฟสสี่ก็ไม่ต้องรอแล้วไปยื่นก็ได้ครับหรือจะรอเฟสสี่ก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววนะครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับ วันนี้หนุ่มหน้ามนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ